คุณธรรมจักรชนะพรหมลิขิตโอ้คนนี้ดี ธรรมจักรชนะพรหมลิขิต พ่อครูใส่นาฬิกาด้วยเหรอครับ ใส่ โชว์เลย อันเบ้อเร่อเนี่ยเขาให้มา เป็นนาฬิกาที่จะวัด นี่เขาก็จะรู้อาตมาเลยเนี่ยเขามีเครื่องมีอะไรเนี่ยมันลิงก์ไป เขาก็จะรู้ว่าอาตมาตอนนี้เนี่ย มีอาการอะไรต่ออะไรต่างๆนานา ความดันเท่าไรความ อะไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรอยู่ในนี้เขามันบอก อยู่วัดเป็นเครื่องวัดอาตมาไม่ใช่อะไรหรอก ใส่เนี่ยมันเลยแถมไอ้ดูนาฬิกาดูวันที่ด้วยนอกนั้นเขาก็ใช้อุปกรณ์อื่นตั้งเยอะมันทำอะไรได้มันรู้ตั้งเยอะใส่ไว้เนี่ยเขาก็ คอยดูได้เขาก็เช็คได้ว่า อาตมาเป็นยังไงยังไงยังไง จะได้รู้ทัน ว่าอ้าวนี่อาการไม่ดีแล้วนี่เนี่ย มันเพื่อมันบอกไง อย่างหมอเนี่ยเขารู้ดีเขาดูอย่างนี้ก็รู้ละ มันเป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องระมัดระวังให้อาตมาไม่ใช่มาใส่โกโก้อะไรหรอก นาฬิกาที่จะดูเวลาอาตมาก็มีไม่ได้ใส่เนี่ย นาฬิกา เขาใช้เรียกเป็นเขาเรียกว่านาฬิกาคนตาบอด คือมันมีเสียงด้วย เนี่ย ถ้าไปตั้งเอาไว้ให้มันดังทุกชั่วโมงมันก็จะดังทุกชั่วโมง กดดูปั๊บมันก็จะมีเสียงด้วยมี เลขให้ดูด้วยนาฬิกาคนตาบอดเขาเรียกนาฬิกาคนตาบอดอาตมาก็มีอยู่แล้ว แต่ไม่ได้โชว์ไม่ได้ห้อยอะไร แต่อันนี้เขาแถมมานะไม่ได้โก้ได้เก๋ไม่ได้ทำเถื่องทำอะไรทั้ง แต่คนก็จะจับผิดเขาก็ว่าไปสารพัดจะว่า นะ